ตอนนี้นะครับเรามา ที่พิพิธภัณฑ์อะไรนะรถ รถเก่า รถเก่ารถเก่า แม่เดี๋ยวติดต่อฝ่ายประชาสัมพันธ์ก่อน
เดินชมได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอเดินชมเสร็จก็ลงทะเบียนได้อันนี้จะรับของ
ค่ะ ครับ มา เดินชมได้เลย พิพิธภัณฑ์รถนะครับ มีรถรุ่นอะไรบ้างมาดูกันดีกว่า เราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ท่าเรือค่ะ
ถ้าเรือไม่มีรถเยอะจังวะ
พิพิธภัณฑ์รถ
พิพิธภัณฑ์รถนะครับ อันนี้ Honda Wave นะ
อันนี้ยังไม่แบบยังไม่แปลกตาเท่าไหร่
อ่า
นี่ นี่
เท่ไหม เท่นะครับทำงี้ไว้ให้แม่นั่งเหรอพ่อดีกว่า
เออนี่นี่นี่อันนี้ เยอะใหม่ปะ
เออ อันนี้ใหม่ใหม่ ทำใหม่
บ้านเราล็อกรถอย่างนี้ดีปะวะ ได้ไม่เปลืองเนื้อที่
เออว่ะชาวชาลีมาแขวนอย่างนี้ดีกว่าวะที่บ้าน โอ้ยังเดิมๆอยู่เลยนะชาลีเขา
โอ้รถรุ่นลุงช่วยแล้วมั้ง
นี่โนวาช่วงเดียวแกปะ โนวานี่สภาพเนี่ย ยังหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับรถพวกนี้ยังพอมีอยู่ อันนี้อะไร เอ็น เอส อาร์ เนี่ยตัวหน้าแบนตัวช่องวิทย์นะ นี่ N นะครับ เอ็น เอส อาร์ ตัวแรกเลย ตัวนี้ นี่เดี๋ยวต่อไปที่บ้านเราทำอย่างนี้ได้ไหมจอดคันคัน อันนี้อะไรบีดนี่บีด นี่บีด Honda บีดนะกุญแจยังมีอยู่เลยเนี่ย รถพิพิธภัณฑ์เราว่าขี่ได้เนี่ยอันนี้
โซนนี้ยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่
มันมีที่มันมีกี่โซน
ถ้าป่าก็เดินไปเรื่อยๆเนี่ยก็เลยจะเจอเก่ามากขึ้น
อ๋อ นี่ยามาฮ่า อะไรอะ วาย แอล ทู ครับ ซึ่งรถจะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น เนี่ยเรายังไม่มีนะปะ ที่บ้านไม่มีแดด นี่ตัวนี้กับตัวนี้ ไม่มีสักคัน นี่โนวาแดดนะครับโนวาแดด
ไม่ยอมหายโอ้ยด้วย
นี่ฟีโน่นี่ฟีโน่ใหม่กิ๊กเลย นี่โนโวตัวเก่านี่สีเดิมเลยนะ ตัวแรกเลย
สิบปอนด์ปอนด์เนี่ย
ของพ่อมีคันหนึ่ง โนโวตัวเก่านะครับ ห้า เอ็ม วาย แล้วก็เป็นตัวโนโวตัวนี้
นี่ที่นินจา
เออหกเกียร์เนี่ย แล้วก็อีเลแกนนะครับ
มีซ้ำกันไหมในเนี้ย
มี
ในที่นี้คือมีที่ซ้ำกันไหม
เนี่ยป้าอยากได้บอยอยากได้รุ่นเนี้ยตอนเนี้ย เนี่ยลีโอเดี๋ยวให้ดู ว่าแต่งสวย เนี่ยรุ่นนี้เลย ตอนนี้อยากจะได้อยู่ ลีโอ
เป็นลงขาย
แพง
นี่ไม่สวย เป็นลงขายราคาไม่เท่าไหร่
นี่ สวยเลยครับลีโอ
วีโอ
คาวาหกเกียร์
เอา
รุ่น เอ็กซ์ วัน อาร์ เนี่ยที่บ้านเรามี
แต่มันแค่จะล็อกรถ
นี่ เอ็กซ์ วัน อาร์ ที่บ้านเราก็มีจอดอยู่คันหนึ่ง แล้วไอ้นี่อะไรนะ เป็นห้าแล้วเนี่ย แซด อาร์ ร้อยยี่สิบเหรอ พอเคยเห็นอยู่แต่ไม่ค่อยมีละ หาไม่ค่อยได้ละ
บางคนนี่ใหญ่
อืม โครงมันใหญ่ นู่นน่ะ เจ อาร์ เนี่ยวิเตอร์ นะนี่วิเตอร์เอสเนี่ย คันนี้ก็ถ้าสภาพนี้ก็
ห้าหมื่น
สามหมื่น หมื่นปลาย หมื่นหมื่นปลาย เนี่ยเบลอะปะ นี่เบลอาร์นะครับ เบลอาร์ นี่มีโอนจ้ะ มีโอก็สวยนี่
ดูรถขาวๆข้างบน
เบลแปดสิบ รถที่เยอะมากเลยคาวาซากิบอสนู่นน่ะโซวิโก้นู่น เห็นไหม เห็นตล็อกเลย นั่นน่ะวิเตอร์ เค อาร์ โซวิโก้ บอส ถ่ายรูปป่ะเหอะ
ป้าเดี๋ยวขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปไหน
บอกด้วย
อ๋อมันขึ้นข้างบนได้เหรอ
มีบันไดอยู่
ได้ตรงไหนวะ
บันไดอยู่ตรงนู้น
อ๋อโอเค ก็ถ่ายได้ แล้ววิเตอร์คันนั้นสวย วิเตอร์คันนั้นสวย รถเยอะมากเลย นี่ เดี๋ยวเจอรถ
ยังไม่ได้ครึ่งนี่เลย เราอะ
ยังไม่ได้ครึ่งที่ดูเลย
ที่เนี่ย
รถที่บ้านเราอะโอ้มันเยอะขนาดนี้ก็นี่คิตตัน คิตตัน อาร์ ซี สปรินเตอร์นี่ที่เราขายไปอะ เนี่ย ที่ขายไป อะไรวะขายไปห้าร้อยสปรินเตอร์ ซี บี อาร์ อันนี้โอ้
เอาเอามาขายหรือมาจอดให้คนดู
เป็นพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวให้พ่อทำอย่างเงี้ยที่บ้านอ่ะนี่ ที แซด ที แซด เอ็ม โอ้โห
เข้าชมเสียตังค์ป่ะ
ไม่เสียมั้ง เขาชมฟรีนะครับที่นี่เขาชมฟรี ซีเส้นเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ ร้อย อาร์ เอ็กซ์ เอส ที แซด อาร์
เมื่อก่อนแม่งรถยายสี
ก็เมดที่หลังนะ
ยายสียายสีไอ้ข้างบ้านเรา
เออ
ขายไปให้นั่น
เฮ้ยแต่คันนี้สภาพสวยเลยนะ
อ้าวไอ้สีสวยสีสีเขียว
เออเมดอัลฟาเนี่ย นี่สภาพยังสวยอยู่เลย ไม่ของแกเมดตัวไหนวะของแกเมดธรรมดา
หวัง
นี่ครับ
มันต้นที่
นี่อย่างนี้น่ารักว่ะ อย่างนี้ น่ารักน่ารัก ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองดีกว่า ไอ้นี่รุ่นอะไรเอ่ย นี่ เค อาร์ เค อาร์ นะครับมัน อาร์ จี วี เนี่ยแต่ก่อนบ้านพี่ดำมาฟ้านะ หลายคัน
เก้า
ไป ชั้นสองนะครับเราขึ้นชั้นสองนะครับ มาดูรถต่อนะครับชั้นสองนะครับ
ที่จะฉีด รถใหม่เขาก็เริ่มเก็บ
ใช่ เขาก็เก็บไปเรื่อยนะครับ คลิกคลิก
ตัว
คลิกเพย์ โนวาฮอนด้า ปีที่สิบ นี่มันยามาฮ่าตัว F เหรอ เอฟ แซด อาร์ ตัวนี้ไม่เคยเห็นว่า เอฟ แซด อาร์ เนี่ย
ไม่เคย ไม่เคย
ตัวนี้มันกี่ซีซีวะ โอ้ ตัวนี้มันสี่สูบเหรอ ตัวนี้มันสี่สูบ อืมตัวนี้เป็นสี่สูบนะครับ
น่าจะเป็นคนโบราณ
โอ้ยใครจะเจออย่างนี้สักคันเนาะ อย่างนี้เก่าๆสักคันนะ สี่สูบเลยอะอย่างนี้
ไม่เคยมี
ไม่หลุดง่ายๆใช่
แต่ว่านอกไม่มี
นี่คาวาซากินินจาต้นตำรับนินจาเลยนะเนี่ย โอ้ ต้นตำรับนินจาเลยนะเนี่ย นะครับ นี่ก็เป็น ที แซด อาร์ ที แซด อาร์ นะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น ที แซด อาร์ อีกเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นพวกป้ายโฆษณาตอน
สมัยก่อน
สมัยก่อนนะครับสมัยก่อน ที่พันรถ โอเค ไม่มีอะไรแล้วมั้งพาเดินประมาณคร่าวๆแค่นี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยววันหลังไปเดินที่ไหนเดี๋ยวจะถ่ายถ่ายติดไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ